สวัสดีครับสำหรับโซนนี้นะครับอยู่ที่เอ่อข้างวัดท่าประไทยครับอยู่ที่ปากคลองหนองใหญ่ นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับลงไปสำรวจนะครับอ่าทางน้ำนะครับทางน้ำทาง เอ่อลงไปทางเขตบึงเนียมนะครับเมื่อวานนี้ครับก็ รถติดตุ่มจังหน่อยหนึงนะครับ ตอนนี้มาเบิ่งติดตามเบิ่งสภาพน้ำที่ไหลอยู่ที่ห้องหนองใหญ่ครับ ครับ นี่คือ ปาก น้ำท่อลอดนะครับ ที่จากคลองหนองไงครับลงห้วยพระคือ ตอนนี้ระดับน้ำห้วยพระคือก็ลดลงครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึงจะลงไปประตูดีแปดครับไปเช็คเบิ่งว่าอ่าระดับน้ำตอนนี้อยู่ระดับใดนะครับ ก็จะให้ความพ่อพี่น้องครับว่าเขาจะแก้ปัญหาจังไดตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพา อ่าเบิ่งจังหน่อยหนึงครับ ตามที่นำเรียนอ่าท่านรองบุญธรรมนะครับท่านรองบุญธรรมก็ได้นำเรียนท่านนายกนะครับ เพื่อจะหาแนวทาง อ่าแก้ไขปัญหานะครับ อ่าในจุด ปากหนองใหญ่นะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องทางหนองกามหนองใหญ่เอ่อได้รับความเดือดร้อนครับในการระบายน้ำที่บ่สะดวกนะครับ ตามที่ไปสำรวจนะครับ ตามที่สำรวจหมู่บ้านนี้ครับ จากจุดนี้ครับเนี่ย จากจุดนี้ไปประมาณ อ่าสามร้อยสี่ร้อยเมตรนะครับ ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ที่โลกล่างนะครับ สุดเขตบึงเนียมนะครับ จากบึงเนียมไปนะครับก็ น้ำก็ไหลสะดวกครับน้ำไหลสะดวกอยู่ครับก็บ่บ่ได้ลกเศษสวะตอนนี้ครับมา ไหลมา ท่อนกันอยู่นี่เบิดเลยครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวก็สิไปนำเรียนท่านนายกนะครับ ว่าเขาจะแก้ไขกันแบบใดนะครับในช่วงนี้ครับ ปาก อ่าทางออก หนองใหญ่นะครับทางออกหนองใหญ่ทางออกปาก ห้องน้ำหนองใหญ่ครับ ที่เป็นท่อลอด คลองชลประทานตรงนี้นะครับ ออกออกห้วยพระคือ นะครับ จากนี้ครับไปถึง ทางโค้ง นะครับ ที่จะแยกออกไปทางหนองใหญ่นะครับกวมหนองใหญ่ไป ทางลอด อ่า ทางเลี่ยงเมืองก็ น้ำไหลสะดวกอยู่ครับก็มาติดอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีเศษสวะมีผักตบชวา ปลาลูกล่างอยู่ครับเดี๋ยวจะวางแผน อ่าใส่แมคโครรอกครับเมื่อวานนี้ก็ลงมาครับ อ่าผู้รับจ้างครับลงมาเบิงเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจังไดไปนำเรียนท่านนายกนะครับ นะครับท่านรองบุญธรรมก็ สำรวจอยู่ทางหนองกามครับว่ามีท่อลอดตรงใดที่มันยุบที่มันไหลบ่สะดวกนะครับก็ ที่หาแนวทางแก้ไขครับ ตอนนี้เช้านี้ก็เลยลงมา อ่า ตรวจสอบเบิ่งครับว่าน้ำมันไหลเอาระบายออกดีบ่ครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เข้าสภาวะปกติครับทางโซนหนองกามครับ แต่ว่าน้ำมันยังไหลออกบ่สะดวกครับ ขอบคุณครับ